ต้องลอง ต้องลองครับ ซาโจ้ต้องใช้คำนี้ครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินอาหารญี่ปุ่น ประเภทบุฟเฟ่ต์ นี่คือกล้าพูดได้เลยว่ากระแสแรงมากๆ นะครับ 699 บาทเน็ต ย้ำเน็ตนะครับ เด็กต่ำกว่า 120 เซนติเมตรทานฟรี อาหารสั่งเป็นชิ้นๆ ไม่มี service charge จ่ายแล้วจบครบทุกอย่าง เราอยากให้ลองนะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับที่เห็นอยู่เนี่ย ไฮไลท์จริงๆ คือเนื้อวากิว A4 ออสเตรเลีย มันปูราคาแพงๆ จากญี่ปุ่น ออยสเตอร์หอยนางรมเติมไม่อั้น รวมทั้งของสุกของดิบอาหารญี่ปุ่น บอกว่าคุ้มโคตรโคตรโคตร โซสอบถามก่อนก็ได้ครับ จากกระแสโซเชียลยอมรับว่าขายดีคุ้มค่าเกินราคากับการตอบรับ ทางร้านอารุอิซูชิกราบขอบคุณลูกค้ามากๆ ที่ช่วยกันแชร์รีวิวให้ บอกต่อกันให้ มีอะไรบอกทางร้านได้เลยครับ เราจริงใจตรงไปตรงมา แบรนด์อารุอิซูชิตั้งอยู่ใต้ตึกทูคอนโด ถนนเพชรบุรี จอดรถหน้าร้าน 2B ชั่วโมงละ 30 บาทนะครับ และมีจอดฟรีที่โรงแรมโคโค่ เลยตัวร้านไปอีกนิดนึง หันหน้าไปทางประตูน้ำ โทรสอบถามก่อนก็ได้นะครับ สำหรับใครที่ชอบกินบุฟเฟ่ต์ ซาโจ้อยากให้ลองความหลากหลายและแตกต่าง